เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ โอ้ยว่ายกันมาพร้อมกันน่ะ <laughs> ลิงเต็มไปหมดเลยวะ <laughs> ห้าสี่สาม
어, nice. 둘.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำ
เที่ยวบินที่
ตออีงอไม้เอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ ก็คือเนี่ยเหมือนเป็นภาพ อันเนี้ยเป็นวิดีโอ
เป็นจิ๊บเป็นจิ๊บ <laughs> ดุกดิกเหลือเกิน
ดุกดิกมาก ดุกดิกเพราะอะไรคะ
เพราะว่าวันนี้เราจะทำ reaction ของ ENHYPEN อีกครั้งนะคะ หลังจากที่มีคอมเมนต์เข้ามาพอสมควรเลยว่าอยากให้ทำวงนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลยกลับมาทำอีกครั้งนะคะ แล้วก็
นางภูมิใจนำเสนอเพราะอะไรรู้ปะคือนางอ่ะโดนตกจริงจัง หลังจากที่ react ครั้งที่แล้วไป นางไปเปิดดูไอแลนด์ต่อจ้ะ
<laughs> อย่าเพิ่งบอกนะว่าเมนใคร เราจะเฉลยตอนท้ายค่ะ
ก็นั่นแหละ พอทีนี้พอนางดูไอแลนด์ต่อ แล้วบวกกับที่ว่ามีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ request ให้ทำเป็น react ของ ENHYPEN เพิ่มเติม นี่ก็พร้อมพร้อมมากเลย
พร้อม present มาก
กระตือรือร้นเป็นพิเศษ ก็เลยแบบ อ่ะ ได้จ้า จัดมา
มาวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง คลิปด้วยกันนะคะ คลิปแรกจะเป็น เอ็ม วี Let Me In ทเวนตี้ Cube นะคะ แล้วก็จะเป็นเพลง Dream of Dream นะคะ ที่เป็น Halloween version ที่น้องใส่ชุดผลไม้กัน
เหมือนว่าไม่แน่ใจเหมือนรันอาจจะได้เห็นผ่านผ่านหรือดูแวบๆแล้วหรือเปล่า แต่ทางด้านเนี้ยไม่เคยได้ยินเพลงด้วย
ใช่
<laughs> ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้น react ก็จะเป็นอะไรที่แบบใหม่จริงๆ
ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ประมาณ
มาเริ่มกับเพลงแรกเลย Let Me In นะคะไปเลย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมาน่ากลัวเลยอ่ะ
หรือว่าเป็นตอนต่อจาก เอ็ม วี อันที่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมโอ้เขาจะมาคอนเซปต์นี้กันจริงๆเหรอ
ฮาโลวีนเหรอ
อุ้ยเฮ้ยทำไมมาอยู่อุ้ยเอ๊ะ อะไร ทำไมดื่ม
What?
มาแนวแฟนตาซีอีกแล้ว
เออ เขาขายความแฟนตาซีอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะใช
เพลงเพ่ลง
โอ๊ยช็อตเมื่อกี้รักสวรรค์หรอกโอ้
เฮ้ยทำไมชอบแบบต้องเหมือนเคยเห็นคลิปอะไรประมาณเนี้ยผ่านในไทม์ไลน์เนี่ยท่าประมาณเนี้ย
โอ๊ยพี่ซึงยิ้มแล้วแบบ
อุ้ยน้องเต้นดีว่ะ
ใช่เมื่อกี้เต้นดี
คือเนี่ย การเคลื่อนไหวน้องยูกิอะเต้นดีมากอะ
อุ้ย อืม อุ้ยเสียงใครแล้ว หืม
หืม
หาอะไรกัน โอ้ย ชอบเสียงฮีซึงจังเลย อุ้ย เหมือนพยายามจะพังออกปะ เหมือนน้องอยู่แบบ
โดนขังอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่
เหมือนพยายามยิ่งพยายามหนีเป็นอิสระก็เหมือนยิ่งโดนขังเข้าไป เหรอ
ก็เหมือนน้องอยู่ในกล่องหรืออะไรพวกนี้เลย
พอเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
everything ก็ยังเป็น in the box อยู่ดีอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะ หลุดออกมาจากภาพ คืออยู่เป็นแบบสิ่งที่โชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม แต่ชอบ groove เพลงนี้มากเลยอะท่าเต้นอะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ย
น้องซอนอูเล่นหูเล่นตาแบบเก่ง
ใช่
เป็นเหมือนมันเป็นเสน่ห์ที่เป็นจุดของเขาอะ
อืม
โอ้ย เหมือนรูปปั้นเลยอะน้องเจฟอะ
น้องเหมือนน้องอยู่ในกล่อง เนี่ย
เอากองแตก
โอ้
อ่ะพูดก่อนละกัน อันนี้อันนี้ <laughs> คือเมื่อกี้ที่นั่งดูนิ่งมากอะ
วิเคราะห์อยู่
พยายามวิเคราะห์อะมันเหมือนมี story ให้ค้นหาเป็นไปได้ไหมที่น้องเหมือนเป็นรูปปั้น
เออใช่ไหมเหมือนเป็นหุ่นรูปปั้นในพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
เป็นรูปปั้น เพราะว่าฉากแรกอะพี่นึกก่อนเลยตอนแรกนึกว่าน้องเป็นแบบเหมือนสินค้าอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ในโกดังแล้วก็
ใช่แล้วก็คลุมไว้ด้วยพลาส
มีคลุมเออคลุมพลาสติก แล้วก็มีบางจุดที่อยู่ในกล่อง มันจะน้องซอนวูป่ะหรือใครสักคนนั่งอยู่ในกล่อง
ใช่
แล้วก็มันคือหลาย ๆ จุดอะอะอย่างเช่นตอนแรกที่มีพลาสติกคลุม
อืม
แล้วก็มีที่เอาไปอยู่ในกล่องกระจก
เออ
แล้วก็ เหมือนพยายามที่จะเอาพลาสติกออกสะบัดออกมา แล้วก็มาอยู่ในโกดังไม่อยู่ในโกดัง
เราก็ตอนอยู่ในกล่อง อ๋อโกดังก่อนแล้วก็
ก็จะมีเหมือนเหมือนประมาณว่าพยายามหลุดออกจากกรอบ แล้วก็เล่นเล่นเล่นในโกดังตรงนั้นปุ๊บแล้วก็อีน้ำพิเศษสีฟ้า
เอออันเนี้ยงง
อีน้ำพิเศษสีฟ้าสักพักปุ๊บน้องโซนูป้าหรือใครที่สดเข้าไปสดไปเสร็จปุ๊บไปโผล่ที่เหมือนพิพิธภัณฑ์หรือไม่เหมือนเป็นกรอบไอเนี่ยเหมือน
น้องสนุน้อง กล่องมันในป่าที่มันจะเป็นภาพแปะด้านหลังที่มันจะมีป่าจริงแล้วข้างหลังจะเป็น
เออ ใช่ แต่ อืมแต่ว่าพอเหมือนตอนนั้นเราก็เหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีอะไรแต่พอมันซูมออกมามันเป็นโลกแฟนตาซีที่เหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ใช่ ถึงจุดหนึ่ง
ก็คือแสดงว่าเป็นผลงานศิลปะ แล้วน้องก็เหมือนพยายามที่จะหลุดออกมาจากกรอบอีกครั้งหนึ่ง หลุดออกมาสำรวจในโลกพิพิธภัณฑ์ ก็ยังเหมือนอยู่ในกรอบตรงนั้นอยู่ดี
เรื่อย
เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือดูจากเนื้อเพลงที่แปลข้างล่าง ก็ไม่ได้ดูมีเนื้อเพลงที่สื่อไปทางที่กับการที่ติดขัดอยู่ในกล่อง
เกี่ยวข้องค่ะ
แต่มันอาจจะหมายอีกอย่างหนึ่งได้ คือพยายามที่จะหลุดออกจากกรอบเพื่อคอยค้นหาสิ่งใหม่ ๆ หรือเปล่า
อื
แล้วพอที่หลุดออกมาจากกรอบหนึ่งเราไปเจออีกกรอบหนึ่งก็พยายามที่จะไปต่อไปต่อเรื่อยๆ
ม
เป็นไปได้ไหมว่าจะหมายถึงการที่พยายามจะพัฒนาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้จะมีกรอบมีอะไรมาขวางกั้นน้องก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคหรือเปล่า ในตอนสุดท้ายที่ติดอยู่ในแคลร์กรอบ
กล่องกระจก
กระจกอ่ะ
แล้วก็
ก็คือกระจกก็คือร้าวแต่ก็น่าจะแบบหลังจากนั้นก็ประมาณว่าฉันก็จะพุ่งต่อไป
ร้าว
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่คิดเอาเองนะ
ส่วนนี้ขอพูดในแง่ perf ละกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า perf อันเนี้ยไม่ได้หนักเท่า Given Taken แต่ว่า groove มันน่าสนใจสำหรับเราถ้าเต้นไม่ได้หนักแต่คือแบบถ้าเต้นมันน่าสนใจมากชอบมากแล้วก็เด็กๆเล่นหูเล่นตากันแบบอืมช็อต hook แรกที่เป็นจองวอนมาระยักคิ้วแบบเออ ไปแล้วจ้าไปแล้ว
ท่าเนี้ย
เนาะ
มันท่าเต้นใน TikTok ปะ <laughs> ใช่ไหมก็เห็นว่าเวลา TikTok กี่เพลงกี่เพลงก็อ่ะ
ก็ท่านี้
ท่านี้แต่ก็คือถือว่าก็อาจจะจับจุดถูกป่ะที่เอาท่าที่เป็นท่ายอดฮิตเหมือนเอามาใช้มันก็อาจจะทำให้คนได้แบบจดจำ
ใช่แล้วถ้าสมมติถ้าเต้นมันตามง่ายการที่มันจะเป็นไวรัลในโซเชียลมันง่ายมากๆ
ส่วนตัวอาจจะไม่ได้สังเกต perf มากเพราะด้วยความที่ เอ็ม วี อ่ะมันดำเนินแบบ story ไปค่อนข้างเยอะแล้วท่าเต้นอ่ะมันอย่างที่รันบอกท่าเต้นมันไม่หนักเออก็เลยอาจจะเห็นแค่แบบตอนที่มีช็อตเล่นหูเล่นตาหรืออะไรอย่างงี้บ้างถ้าถามส่วนตัวนี่คิดว่าช็อตเนี้ยน้องอ่ะเล่นหูเล่นตาดูมีเสน่ห์กว่าเพลง
story น่าสนใจด้วย
Give and Taken
ใช
อาจจะด้วยเนื้อเพลงด้วยสไตล์การเต้น
่
ด้วยความที่ groove มันแบบเบาๆ มันสามารถที่จะมาโชว์ทาง impression แท่นที่จะไปโฟกัสแต่เรื่องท่าเต้นด้วยมั้งก็เลยได้เห็นเสน่ห์ของแต่ละคน
มี ใช
แต่เนี้ยรู้สึกว่าเตะตากับการเต้นของน้องนิกกี้ต่อให้น้องอะเต้นองศาเท่ากันหรือว่าอะไรไงอะมันจะมี something มีลายมีอะไรที่เราเห็นแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แบบ
main dance แน่
อืมมันบ่งอะเอางี้ดีกว่าแบบมันเตะตาเราสำหรับนี้นะในเรื่อง part ของการเต้นอะไรอย่างเงี้ยการเล่นหูเล่นตาถือว่าทุกคนทำได้ทำได้ดี
ๆอืม ทำ ดีกันทุกคนเลยแหละ
มันไม่ได้มีใครแบบด้อยไปกว่าใครเหมือนแบบซีนของคนนี้อะฉันมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีใคร
ไม่มีใครจม
drop ลงไปจมลงไปแล้วก็อาจจะไม่ได้มีใครที่เตะตาเป็นพิเศษสำหรับพี่ที่ยังไม่ได้ bias ใครอย่างชัดเจนมั้ง
ถ้าอยาก bias หนูต้องพาเจดูคลิปต่อไปเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แข่งในไอร์แลนด์ตอนดูในไอร์แลนด์เราก็น่ารักแล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะบอกก่อนว่าแอบดูมาแล้วพอกรุบกริบ น่ารักแบบโอ้โห เสียอาการอ่ะแล้วเธอยิ่งแบบใส่น่ารักหนูว่าอาเจอาจจะมีเขว
คือจะบอกว่าความอันตรายที่เกิดขึ้นคือนางอะเล่นใหญ่มาตอนเนี้ยแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ถ้าคาดหวังสูงพี่ตั้งมาตรฐานสูงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ไปไม่ถึงเนี่ยคือบอกว่าอันตรายคือนางเป็นคนหวีดแล้วหวีดสุดอะ ถ้าเกิดว่าเห็นในคลิปในคลิปไหนแล้วเห็นอันเนี้ยหวีดเบาๆอะไม่ใช่แปลว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรนะเขาได้หวีดแทนไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้วใช้พลังงานเขาแทนประหยัดนะคะ
ให้ดูปกก่อนอ่าเดี๋ยวลองดูนะคะ
ผลไม้หรอผักผลไม้หรอ
ใช่ เป็นแบบผลไม
แมงผู้ มีส้มมะเขือเทศใช่ไหมแล้วก็เอาไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
แอปเปิล แอปเปิล
น้องไปไหนแล้วก็
แอปเปิลบลูเบอรี่
เออบลูเบอรี่แล้วก
และพีช
็ พีชโอ้ยน่ารักว่ะ
มันดูเป็นพีช
แล้วก็น้องสีเขียวเป็นไอ้น่ะ
แตงโม watermelon
วอเออ watermelon สีม่วงอะ
สีม่วง เออ น้องเป็นอะไรอ่ะ นิกกี้เป็นอะไร
ไอ้เนี่ย eggplant ปะ
มะเขือม่วงอะนะเจ๊
เออไม่ใช่เหรอ We'll see ไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ โอ้ย น่ารัก
ถ้าเกิดหวีดน้อยบอกเลยนะความผิดคนนี้เลยนะ <laughs> ทุกคนจำนะถ้าเกิดว่าหวีดน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะไม่ใช่อะไรความผิดคนนี้เลยนะ
ไปค่ะ
โอ้เริ่มที่ต้อง
อ่า โอ้ยซึ้ง
เฮ้ยน่ารักว่ะ พี่ว่า eggplant อันเนี้ยมะเขือเทศอยู่ so tomato มาก น่ารักว่ะ ทำไมมีแค่ห้า
เริ่มมา เริ่มมาแค่ห้า เพลงนี้มีแค่ห้า
ก็คือห้าคนนี้แข่งใช่ไหม
ใช่
ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เจค อันนี้ฮีซึง
อันนี้พี่ซึง
เฮ้ยความจริงน้องยิ้มแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช
โอ่้เนี่ย
จงวอน
โอ้ ย เอ๊ะ เฮ้ยน้องเหมาะกับพีชจริงวะ
ใช่ไหม
แล้วส้ม เฮ้ยน้องแต่ละคนยิ้มโคตรน่ารักอ่ะ
ใช่ นี่มาแล้วอีกสองคน
อ๋อ หรือว่าบลูเบอรี่
บลูเบอรี่
อันนี้บลูเบอรี่ใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มังคุดเหรอ
อ๋อ
หนูว่าใช่
คือจริง
โอ้ยมาดู
น้องยิ้มแบบ
ใช่ไหมลองยิ้มแล้วแบบ โอ้ย
ซองฮุนเป็นคนที่ยิ้มแล้วยังหล่อแบบ เออหล่อจริง
ทำอะไรก็หล่ออ่ะ
เออ
เนี่ย
ขอโทษนะแดนเซอร์ข้างหลังหน้า creepy มากเลยอ่ะขอดขัดกับน้องมากอ่ะ
อาจจะโฟกัสน้องโฟกัสน้อง
น้องหนูหน้าพีชมาก
น้องต้องพีชเท่านั้นอะ
น้องปัดแก้มแบบชมพูด้วยป่ะตรงเนี้ยแล้วมันแบบพอโซนูโผล่มาทีไรแล้วมันดูพีชไปหมดเลยอะ
ไม่แน่ใจปัดหรือเปล่าแต่น้องคนแก้มชมพูอยู่แล้วนะ
ไม่มันชมพูแบบสีมันน้องดูพีชไปหมดเลยอะ
อื ม
ใครคิดธีม น่ารักดีอะ
โอ้ยเจ
คนนี้จะไม่ค่อยเป็นลุคทำลุคคิวๆป่ะ
อืมมีความเจอะ
พี่รู้สึกว่าเขามีความสุขอ้าว ส้มไปแล้ว
<laughs> เจคลูก ชอบท่านี้มาก
เอาวิ่ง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 
โยนหมอน
ส้มกลับมาไหมอ่ามากลับมา
<laughs>
อ่าน้องกลับมาเป็นส้มคานอยู่ เนี่ยพี่บอกเลยว่าเจอะทั้งที่เพลงเนี้ยน่ารักเขาก็แบบเขาก็ยิ้มนะ somehow อะยูมีความ swag อะ <laughs> เออมันจะไม่ได้ดูเป็นแบบ
ใช่ไหมความเจอะ งุยมันจะมันจะมันจะคนละ
อย่างเงี้ย
feel กับแบบน้องซนูอย่างนั้นนะงุยแบบ
เออ คือเป็นภาพตัดกับน้องโซนูที่ออกมาทีแล้วแบบ
โอ้
อุ้ยลูกพี่อย่างเงี้ย
ย แต่ฮีซึงยิ้มรอคือแบบเป็นคลิปที่ทำเราใจละลายมากคือแบบว่าโอ
เอ้ยอยากให้น้องยิ้มเยอะๆรู้สึกว่าน้องยิ้มขึ้นมาแล้วโลกสดใสขึ้นนะไม่แน่ใจนะว่าแบบพอมันเป็นอย่างเพลงอื่นแล้วน้องอาจจะเครียดหรือเปล่าไม่หมายถึงว่าด้วยแบบ
๊ย ใช่ น้องพยายามจะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์
เออ ใช่มันเลยเป็นลุคอีกแบบหนึ่งแต่แค่รู้สึกว่าหน้าน้องอะเวลายิ้มมันแบบ
เนาะ
เออเหมาะมาก
คือทุกคนน่ารักมากเพลงเนี้ยแต่นั่นแหละเจจะดูมีความ
อืม
swag ส่วนซองฮุนก็ทำอะไรก็หล่อ
พี่ว่า เออซองฮุนมีลุคที่เป็นแบบคุณชายส่วนตัวนะมีความมีความ elegant ในแบบของเขาไม่ว่าเขาจะทำเป็นเพลงแนวไหนอ่ะเขาจะมี
อืมเจ้าชายน้ำแข็ง
character ที่ค่อนข้างจะ elegant หน่อยแล้วก็น้องเจคอะมีลุคเป็น popular boy in high school อะ
อ่า
พี่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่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 รู้สึกเหมือนกันใช่
เออรู้สึกไหม ทุกครั้งที่เวลากล้อง pan ไปที่น้องเจคอะ somehow เรารู้สึกว่านึกนึกถึงหนังแบบ high school อะเขาจะต้องเป็น popular guy อะ
ใช่แบบว่าใส่เสื้อแบบนักกีฬาเอ้
ละอะไรประมาณนั้นน่ะแบบเดินผ่านปุ๊บสาวกรี๊ดเอออะไรประมาณเนี้ยโอ
ย ทุกคนน่ารักมากจองวอนก็คือแบบ
้
<laughs> ใส่แว่นอยู่เลย
<laughs> ตรงโอ้ตรงวันใส่แว่นอะ ตอนแรกพี่แบบ
น่ารัก
ตรงวันอยู่ไหนวะอ๋อน้องใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นลุคที่แตกต่าง
นิกกี้ด้วยนิกกี้นิกกี้อะตอนแรกเราก็แอบเป็นห่วงเพราะด้วยความที่นิกกี้แบบ
ดูเป็นมีความแบบ
น้อง look ค่อนข้างคล้ายๆเจค่อนข้างมีความมีความ swag เหมือนกันแต่พอมาทำน่ารักก็แบบ
เออ ด้วยความที่แบบเป็นน้องเล็กด้วยมั้ง
ใช่
แต่ส่วนตัวถามพี่พี่รู้สึกว่านิกิก็แม้กระทั่งเป็นน้องเล็กอะความแบลก็ยังไม่ได้แบบว่า น้องน่าจะเป็นส่วนตัวอาจจะไม่ใช่คนที่อ้อแอหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ
ไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่คนน้อย
เออคำว่าอ้อแอใช้คำว่าอะไรเดียไม่ได้เป็นคนที่แบบตะงุยเท่าไหร่คือน้องน่าจะคล้ายๆเจคือมีความ
ตะงุยอ่ะความตะงุยอ่ะ เจเจ
swag น่าจะด้วยความเป็นแดนเซอร์อะเต้นเก่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลุคที่ออกมา มันจะไม่ได้แบบอุ้ยแต่มันก็จะดูมีความน่ารักด้วยวัยของน้องด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
พี่รู้สึกว่าจะเป็นสองคนที่แบบจะมีความเท่อะ
ความความเท
อ่ะ
่
somehow อะไม่ว่าเพลงไหนอะ you ก็จะดูเท่อยู่ดีอะแต่สำหรับนี่นะ คนที่น่ารักเลยอะน่าจะเห็นอะซอนูอะ
ใช่น้องสนุน่ารักมา
ตาขีดมาแบบหน้าแบบ
ก ยิ้มแบบเออน้องเหมาะกับที่จะเป็นลูกพีชจริงๆอะ
จริง ยิ่งใส่กับลูกพีชแล้วยิ่งแบบเสริม โดยรวม นี่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เหมาะจะเป็น B-side track ที่ขึ้นโชว์ ให้เห็นเสน่ห์อีกด้านหนึ่งสมมติว่าเราโปรโมทเพลงเพลงหนึ่งอ่ะมันจะมีเพลง title ใช่ไหมอันนี้อาจจะไม่ใช่เหมาะเป็นเพลง title แต่เหมาะจะเป็นเพลงที่ใช้ขึ้นโชว์คู่กับเพลง title หรือเปล่าเพื่อที่จะได้เห็นเสน่ห์ในหลายหลากหลายมุม ส่วนหนึ่งที่ประทับใจวงเนี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นวงที่เลือกเพลงเลือกอะไรที่มันเป็นเหมาะสมอะ
เหมาะกับวัยเขา
เหมาะกับวัยเหมาะกับสมาชิกในวงอะส่วนตัวนะ รู้สึกว่าเหมือนเพลงเข้าปากอะไม่เคยดูในรายการเหมือนกันว่าน้องทำได้ดีไหมมากน้อยแค่ไหนอะแต่รู้สึกว่าโดยรวมที่มองอะทั้งสามเพลงอะที่ได้ฟังมา
อื ม
ไม่รู้ว่าเพลงเข้าปากน้องหรือน้องทำออกมาได้ดี มันดูเข้าอะไม่ว่าจะเป็นเพลงเอ่อ Given Taken ที่เป็น
Taken
feel ท่าเต้นอาจจะแบบว่าค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยเป็น
อืม
feel แบบเหมือนหนุ่มแวมไพร์หรือเป็นเพลง
Let Me In
Let Me In Let Me In พี่รู้สึกว่ามันจะมีความ magical นิดนึงดนตรี แต่ว่าจะ groove อะจะเหมือนฟังสบายๆอะแต่ somehow ด้วย เอ็ม วี ด้วยอะไรด้วยอะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ musical นิดนึง ส่วนเพลงเนี้ยสดใสไปเลย
สดใสมาก
เออ เป็นวงที่น่าสนใจมาก อยากรู้ว่าในอนาคตอะน้องจะเลือกเอาแนวไหน
ใช่ตอนไหนๆมา present อีก
มา present ต่อเพราะว่า so far เท่าที่ดูอะคอนเซปที่รู้สึกนะ เป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่น่าจะแบบค่อยๆเติบโตไปอะไรเงี้ย น่าจะทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าเหมือนเติบโตไปพร้อมน้องปะน่าจะแบบมีความผูกพันกับการที่จะได้เห็นน้องแบบเจริญเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
ใช่ Believe ฉลาดเลือกเพลงมาก นั่นแหละค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเด็กๆทั้ง เจ็ด คนด้วยนะคะ ENHYPEN ค่ะ ตอนนี้ไปปั่นได้นะคะ มี สอง เอ็ม วี แล้วก็คือ Give and Taken นะคะ แล้วก็ Let Me In ค่ะ
예쁘다.
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ENHYPEN
เพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
ENHYPEN
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชมเพราะท่านอาจจะโดน
ENHYPEN ขโมยหัวใจไปเลย
ในนามของสายการบินแอร์หาทำขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชม
แอร์หาทำ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้
จากที่คึกอยู่แล้วดูแล้วก็ยิ่งคึกยิ่งกว่าเดิมนะคะ
อย่าลืมไปปั่นวิวนะคะ